เสียงหวาน เสียงหวานเหรอ อ่า มันคุณใช่ไหมเนี่ยเสียงหวาน เสียงหวานคุณมาได้ยังไงเนี่ย แล้วทำไมคุณ
นอกจากหนูเผือก ก็มีหนูเกด เตฉันว่าแกย้ายบ้านเถอะ รีสอร์ทฉันเนี่ยว่างใกล้เคียงกับยุคโควิดเลยเว้ย
ไม่ เมื่อคืนตอนฉันออกมานอนข้างนอกก็ไม่มีอะไรนะ ฉันว่าคุณเกตเขาอาจจะไม่พอใจฉัน เพราะคิดว่าฉันจะทิ้งเรื่องของเขา
แต่ป้าว่า ผู้กองเตของป้าเนี่ย ดวงจะต้องสมพงกับผีสาวๆแน่ๆเลยค่ะ อ้าวคุณทศมาพอดีเชิญนั่งค่ะเดี๋ยวป้าไปเอากาแฟมาให้นะคะ
ขอบคุณนะครับป้าแต่เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ พอดีรู้สึกว่าอากาศมันไม่ค่อยบริสุทธิ์นะครับ
ผมว่าอากาศที่นี่ก็บริสุทธิ์ดีนี่ครับ เพิ่งจะเริ่มมีมลพิษตอนใครบางคนเดินเข้ามาเนี่ยแหละ
ว่าไงนะ
ก็ได้ยินแล้วนี่
บัคกะบูอินเตอร์